พระภิกษุสามเณรวัดกลาง พระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมกันช่วยกันกวนข้าวทิพย์ เพื่อที่จะให้สุกได้ที่ น้ำมันออกนั้นนะคุณโยม เรามาดูการกวนข้าวทิพย์แต่ละขั้นตอนนี่ อันนี้กำลังกวนอยู่ ก็เริ่มตักออกอยู่แล้ว เพราะเริ่มตั้งแต่บ่าย 2 ครึ่ง จนตอนนี้เวลา 18 นาฬิกาแล้วคุณโยม 18 นาฬิกาจุด 00 แล้ว ก็เริ่มที่จะทยอยตักออกไปใส่หม้อ พร้อมที่จะบรรจุภาชนะ เพื่อที่จะนำไปบรรจุภาชนะไว้แจกญาติโยมในวันตักบาตรเทโวโรหณะในวันจันทร์ที่ 30 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2566 เราก็ได้กวนจนได้ที่ตามที่ปรารถนา วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมหลายๆ คนที่ได้ร่วมกันกวนข้าวทิพย์ ณ วัดกลาง พระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ วัดกลางก็ได้จัดประเพณีสืบสานตำนานประเพณีกวนข้าวทิพย์มาได้ 3 ปีแล้ว ปีนี้ก็ปีที่ 3 ของการจัดงานของวัดกลางพระอารามหลวง ได้กวนข้าวทิพย์มา 3 ปี แต่ละทุกปี บางปีกวนข้าวทิพย์จนถึง 3 4 5 ทุ่มนะคุณโยม แต่ปีนี้รู้สึกว่าเร็วนะคุณโยม บางปีเริ่มนู่น 4 5 โมงเย็นน่ะ กว่าจะได้กวนข้าวทิพย์ กว่าจะได้จุดไฟอีกนะคุณโยม แต่วันนี้รู้สึกว่าปีนี้เร็วมากนะคุณโยม ก็ญาติโยมก็ได้มาร่วมกันเป็นจำนวนมาก อันนี้ก็กระทะที่ 10 กระทะสุดท้ายของวัดกลางพระอารามหลวง โดยพระภิกษุสามเณรได้ร่วมกันกวนข้าวทิพย์ เราได้เห็นประเพณีแล้ว เราควรที่จะสืบสานต่อยอดส่งเสริมการกวนข้าวทิพย์นะคุณโยม เพราะประเพณีนี้กว่าจะได้จัดมาก็ไม่ใช่ง่ายนะคุณโยม วัตถุดิบตั้ง 108 อย่างนะคุณโยมนี่ เราก็ได้เห็นแล้วก็ขออนุโมทนาบุญให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคุณโยม